สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่การแถลงข่าวจากศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือสบค จากทำเนียบรัฐบาลนะครับ พบกันวันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เริ่มต้นการแถลงวันนี้นะครับด้วยภาพรวมสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย ความคืบหน้าเรื่องของการฉีดวัคซีนรวมถึงมาตรการต่างๆจากทางสบคนะครับ โดยทางผู้ช่วยโฆษกสบค แพทย์หญิงพิสมัยศรีรังสรรค์ครับ
กราบสวัสดีพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนทุกท่านนะคะวันนี้การรายงานสถานการณ์นะคะขอทบทวนสถานการณ์เพื่อนบ้านนิดนึงนะคะบ้านเราประเทศไทยวันนี้อยู่ในอันดับที่ ยี่สิบเก้า ค่ะแล้วก็ดูทิศทางตัวเลขรายงานผู้ติดเชื้อของทั้งโลกและรวมทั้งหลายประเทศเพื่อนบ้านนะคะก็เป็นในทิศทางที่ลดลงตามๆกันนะคะวันนี้มาเลเซียตัวเลขผู้ติดเชื้อรายงานอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่านะคะเวียดนาม หนึ่งหมื่นสี่สิบ เมียนมา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสอง กัมพูชา หกร้อยสิบสอง ลาว สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เป็นต้นนะคะแล้วก็ตัวเลขผู้ติดเชื้อของบ้านเราวันนี้ค่ะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้า รายวันนี้ผู้หายป่วยกลับบ้านนะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า รายแล้วก็มีผู้เสียชีวิตรายงานวันนี้ หนึ่งร้อยหก คนนะคะผู้ที่ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลวันนี้ยอดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ขออภัยค่ะ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม รายค่ะแล้วก็มีผู้ที่จำเป็นต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม รายค่ะ รายงานผู้เสียชีวิตวันนี้นะคะแม้ว่าตัวเลขจะลดลงแต่ก็ยังเกินร้อยนะคะและถ้าดูรายละเอียดของความเสี่ยง หกสิบ ปีขึ้นไปเนี่ย เจ็ดสิบสี่ รายคิดเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ารวมผู้ที่มีโรคประจำตัวรวมเป็นกลุ่ม หกศูนย์แปด เนี่ยนะคะคิดเป็น เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวก็คงต้องฝากเน้นย้ำนะคะว่าการที่รับวัคซีนนะคะแม้ว่าเข็มหนึ่งเข็มเดียวแล้วก็จะช่วยให้เป็นการลดอัตราป่วยหนักแล้วก็ลดอัตราการเสียชีวิตก็ขอความร่วมมือทุกๆจังหวัดนะคะร่วมด้วยช่วยกันพาผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ป่วย แปด กลุ่มโรคเนี่ยนะคะไปเข้ารับวัคซีนค่ะ ตัวเลข หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้า ที่สูงวันนี้นะคะจะอยู่ที่มีรายงานของเรือนจำ แปดร้อยห้าสิบแปด นะคะซึ่งมีจากหลายจังหวัดรายงานเข้ามาค่ะไม่ว่าจะเป็นอุดรยโสธรสระแก้วชัยภูมินครศรีธรรมราชนะคะแล้วก็ในส่วนของกทมปริมณฑลวันนี้เนี่ยอัตราการติดเชื้อก็ดูมีแนวโน้มที่จะลดลงนะคะ และในส่วนของสี่จังหวัดภาคใต้วันนี้ตัวเลขเป็นสีส้มที่แสดงให้เห็นนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเอ็ด รายถ้าไปดูทิศทางแสดงเป็นกราฟจะเห็นชัดขึ้นนะคะคือในส่วนของการแยกนะคะให้เห็นชัดๆว่าในส่วนของกทมและปริมณฑลมีทิศทางแสดงเป็นกราฟขวามือเนี่ยนะคะสีเขียวก็เป็นทิศทางที่ลดลงชัดเจนเช่นเดียวกันกับสี่สิบแปดจังหวัดนะคะแล้วก็ในส่วนของจังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงสุดเข้มงวดก็ค่อนข้างจะมีทิศทางที่ลดลงแต่กราฟที่แสดงเป็นกราฟชันสูงขึ้นสีแดงจะเป็นสองส่วนด้วยกันค่ะก็คือเรือนจำและสี่จังหวัดภาคใต้สี่จังหวัดภาคใต้ที่สบคชุดเล็ก ประชุมกันในวันนี้นะคะและมีความเป็นห่วงก็คือนอกจากอัตราผู้ติดเชื้อยังมีทิศทางที่สูงขึ้นนะคะอัตราผู้ป่วยหนักและเสียชีวิตก็สูงด้วยค่ะโดยมีรายงานการฉีดวัคซีนครอบคลุมค่อนข้างน้อยค่ะมีเพียงยะลาจังหวัดเดียวนะคะที่ได้รับวัคซีนครอบคลุมกลุ่มหกศูนย์แปดเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามคงต้องให้กำลังใจทีมพื้นที่นะคะสี่จังหวัดภาคใต้ให้เร่งระดมการฉีดวัคซีน ขอความร่วมมือผู้นำท้องถิ่นภาครัฐนะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความรู้ความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนและขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนช่วยกันฉีดวัคซีนนะคะก็จะช่วยดึงกราฟให้กลับมาเป็นสีเขียวได้ค่ะ ในส่วนของการรายงานการติดเชื้อจะเห็นว่าวันนี้นะคะในส่วนของสิบจังหวัดก็ยังค่อนข้างคงคงเดิมนะคะกรุงเทพวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายงานไม่ถึง สามพัน นะคะแล้วก็ตามมาด้วยสมุทรปราการค่ะ ส่วนจังหวัดอื่นๆที่แม้ว่าจะไม่ได้มีรายงานยอดตัวเลขสูงอยู่ในอันดับสิบแรกเนี่ยนะคะแต่ว่าเป็นการติดเชื้อเป็นกลุ่มก้อนค่ะที่กรมควบคุมโรครายงานวันนี้นะคะจะมีแคมป์คนงานมีที่ปราจีนบุรีระยองจันทบุรีที่กาญจนบุรีนะคะเป็นคลัสเตอร์จับไก่ไม่ใช่โรงจับไก่นะคะเป็นชื่อของแคมป์คนงานก่อสร้างนะคะก็ตลาดงานศพจะเป็นที่อุดรธานีเป็นคลัสเตอร์ใหญ่เกินสองร้อยรายนะคะแล้วก็หลายจังหวัดที่เป็นการติดเชื้อในตลาดสดเช่นสระแก้วชัยภูมินครศรีธรรมราชและศูนย์ฝึกทหารนักเรียนทหารนักบวชนะคะก็จะเป็นที่สตูลในส่วนของชุมชนหมู่บ้านการรายงานสัมผัสร่วมบ้านจะพบเป็นคลัสเตอร์นะคะที่หนองบัวลำพู ปัตตานี ยะลา และสงขลาอย่างที่เน้นย้ำนะคะว่าเป็นการติดเชื้อในครอบครัวในคนที่เป็นผู้ใกล้ชิดผู้ที่คุ้นเคยแล้วก็ผู้ที่อัตราป่วยหนักเสียชีวิตของภาคใต้สี่จังหวัดจะอยู่ที่กลุ่มผู้ที่มีอายุเยอะแล้วก็ไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะ ที่จังหวัดมหาสารคามยังมีรายงานตั้งวงดื่มเหล้านะคะแล้วก็ที่เคยเน้นย้ำค่ะลำปางจะเป็นสำนักงานทรัพยากรน้ำอย่างที่เรียนย้ำนะคะว่าหน่วยงานราชการขอให้เข้มงวดนะคะมาตรการโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่จะมีเทศกาลในการเกษียณอายุราชการงานมุทิตาจิตขอให้หน่วยงานราชการก็เน้นย้ำนะคะและในส่วนของการรายงานในกรมควบคุมโรคยังมีการรายงานด้วยนะคะว่าผู้ติดเชื้อเนี่ยมีบางรายติดเชื้อทราบผลติดเชื้อแล้วแต่ยังมีการออกไปใช้ชีวิตในชุมชนออกไปซื้อข้าวซื้อของรวมทั้งผู้สัมผัสใกล้ชิดผู้สัมผัสเสี่ยงสูงก็มีรายงานว่าไม่กักตัวนะคะก็อยากให้พี่น้องประชาชนที่ตอนนี้รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นอาจจะละหลวมกับมาตรการต่างๆขอให้ยังคงเน้นย้ำมาตรการกันอีกสักระยะหนึ่งค่ะ ทิศทางการรายงานผู้ติดเชื้อนะคะถ้าโดยสรุปรวมจะเห็นว่าแสดงเส้นกราฟเป็นสีน้ำเงินคือกทมปริมณฑลนะคะตอนนี้รายงาน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนของจังหวัดอื่นๆที่เหลืออีกเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดคิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ถ้าให้เห็นภาพแผนที่ประเทศไทยชัดเจนนะคะทุกท่านจะเริ่มเห็นสีเขียวสีเหลืองรวมทั้งวันนี้มีสีขาวด้วยนะคะ ที่ภาคอีสานค่ะ จุดเล็กๆสีขาวที่แสดงนะคะคือไม่มีรายงานผู้ติดเชื้อเลยของวันนี้เนี่ยเป็นจังหวัดบึงกาฬนะคะแล้วก็ภาคอีสานจะมีสีเขียวเริ่มกลับมาหลายจังหวัดได้แก่หนองคาย นครพนมกาฬสินธุ์มุกดาหารภาคเหนือนี่ค่อนข้างจะเขียวเยอะเลยนะคะก็คือแพร่พะเยาน่านและส่วนของที่ยังระบายสีแดงเป็นตากนะคะเพราะว่ามีพื้นที่ชายแดนติดกับเพื่อนบ้านยังพบเรื่องของการเดินทางข้ามพื้นที่อย่างผิดกฎหมายส่วนของภาคใต้นะคะเริ่มมีพื้นที่สีเหลืองค่ะก็คือพังงาสตูลและประจวบตรงนี้มีความสำคัญค่ะเพราะว่าหลายๆจังหวัดนะคะเริ่มมีการวางแผนพัฒนาให้เป็นพื้นที่นำร่องเพื่อที่จะเปิดรับการท่องเที่ยวการพัฒนาเศรษฐกิจพื้นที่ตรงนี้จะเป็นสิ่งสำคัญที่กระทรวงสาธารณสุขก็คงให้ความสำคัญนะคะว่ามีอัตราการรายงานผู้ติดเชื้อลดลงอัตราการตายอัตราการที่พบเป็นคลัสเตอร์ใหญ่ๆลดลงตรงนี้จะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะสามารถที่จะเปิดเป็นพื้นที่นำร่องท่องเที่ยวได้ค่ะ เช่นเดียวกันกับกทมนะคะในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีการพูดถึงค่อนข้างเยอะค่ะในการพัฒนาเป็นพื้นที่นำร่องภูเก็ตเหมือนภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะคะเป็นชื่อกรุงเทพแซนด์บ็อกซ์ที่จะเป็นการเปิดบ้านเปิดเมืองในวิถีชีวิตใหม่นะคะซึ่งสิ่งสำคัญก็คงจะต้องดูที่จำนวนผู้ติดเชื้อเป็นหลักด้วยนะคะอย่างเช่นกทมรายงาน ยี่สิบ กันยาวันนี้นะคะผู้ป่วยใหม่ สองพันแป ดร้อยสามสิบเอ็ด ถ้านับยืนยันสะสมจะอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นหกพันสองร้อยหกสิบสอง ผู้ป่วยวันนี้นะคะเข้า Home Isolation ก็คือการแยกกักตัวที่บ้านเนี่ยนะคะ สามร้อยหก ราย เข้าไปที่ศูนย์แยกกักในชุมชนหรือ ซี ไอ Community Isolation แปดสิบสาม ราย นอกจากนั้นนะคะก็จัดสรรเข้าไปยังโรงแรมหรือ Hospital โรงพยาบาลสนามและโรงพยาบาลตามอาการหนักเบาต่างกัน ซึ่งตรงนี้จะเห็นได้ชัดนะคะว่าหลังๆเนี่ยจะไม่มีการเสียชีวิตที่บ้านค่ะ เพราะว่าศักยภาพเตียงที่จะรองรับผู้ป่วยทั้งระดับเขียวเหลืองแดงของกทมก็มีความพร้อม และที่สำคัญค่ะ ในกทมมีการฉีดวัคซีนนะคะ ครอบคลุมเข็มหนึ่งเนี่ยต้องเรียกว่าเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เจ็ดล้านแปดแสนหกหมื่นสามพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด ราย ตรงนี้เนี่ยต้องเรียนว่าบวกกลุ่มที่เป็นประชากรแฝงไปด้วยนะคะ ก็ยังคงต้องระดมฉีดต่อเนื่อง ส่วนเข็มสองกทมตอนนี้ สี่สิบสองจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อีกนิดเดียวนะคะ ก็จะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป้าหมายก็คือกทมจะต้องฉีดเข็มสองครบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เข็มสามจะเห็นว่าเริ่มมีให้เห็นประปรายแล้วนะคะ ในส่วนของกทมก็เกือบเกือบ สองแสน ราย ในส่วนของเอ่อเตียงรองรับของกทมนะคะ ตอนนี้ Community Isolation หรือศูนย์แยกกักและดูแลในชุมชน ยังเปิดอยู่ที่ หกสิบเอ็ด แห่งนะคะ แล้วก็ถ้ามีความจำเป็นมีสถานการณ์ที่มีการติดเชื้อเพิ่มมากขึ้น ยังสามารถเปิดเพิ่มอีก สาม เป็น หกสิบสี่ แห่ง ตอนนี้นะคะ เตียงที่มีผู้ที่เข้าไปอยู่รักษาในศูนย์แยกกักในชุมชนของกทมอยู่ที่ เก้าร้อยหกสิบสอง ราย ศักยภาพเตียงทั้งหมด เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด ราย ถ้าดูเส้นกราฟจะเห็นเลยนะคะว่าตั้งแต่ สิบสาม สิงหาคมเป็นต้นมาเนี่ยผู้ที่เข้าไปรับการดูแลอยู่ใน ซี ไอ ก็มีแนวโน้มลดลงอย่างชัดเจนเช่นเดียวกับ Home Isolation นะคะ คือการแยกกักตัวที่บ้านนะคะ วันนี้เนี่ยมีรับใหม่เข้าไป สามร้อยหก ราย แล้วก็ถ้าดูกราฟนะคะ แสดงตั้งแต่ เจ็ด กันยายนจนถึง ยี่สิบ กันยายน ก็จะเห็นทิศทางลงอย่างเช่น เอ่อ เช่นเดียวกันกับ ซี ไอ ตอนนี้นะคะ ผู้ที่ยังเข้าอยู่ในกระบวนการดูแลแยกกักตัวที่บ้านในกทมมีทั้งสิ้น หกพันหกร้อยสี่สิบสี่ ราย ถ้าเป็นทิศทางของกราฟปักหัวลงอย่างนี้อย่างต่อเนื่องนะคะ พี่น้องประชาชนชาวกทมก็คงพอเห็นทิศทางค่ะว่าการเปิดบ้านเปิดเมืองด้วยทิศทางของกรุงเทพแซนด์บ็อกซ์เป็นไปได้แน่นอนนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะในวันนี้ที่ประชุมสปกสบคนะคะท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านพลตำรวจโทโสพลพิสุทธิวงศ์ค่ะซึ่งปฏิบัติหน้าที่ประธานสปกสบคในวันนี้ก็เน้นย้ำนะคะว่า กรุงเทพแซนด์บ็อกซ์ตอนนี้ยังไม่กำหนดวันนะคะและเกณฑ์ที่สำคัญก็อย่างที่เรียนย้ำเมื่อสักครู่นะคะว่าประชาชนกทมจะต้องได้รับวัคซีนเข็มสองเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็อัตราผู้ติดเชื้อรายวันก็จะต้องมีทิศทางลดลงอย่างต่อเนื่องรวมทั้งจะมีการพิจารณาควบคู่คือศักยภาพเตียงรองรับหากมีการพบการติดเชื้อกลับสูงขึ้นมาหรือเป็นกลุ่มเป็นก้อนกทมก็จะต้องมีศักยภาพที่สามารถรองรับได้นะคะคือก่อนที่จะเปิดบ้านเปิดเมืองรับท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวมาจากพื้นที่อื่นหรือต่างประเทศในบ้านเราเราก็ต้องดูแลให้ประชาชนปลอดภัยก่อนนะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในสัปดาห์ที่ผ่านมากทมก็มีการพูดคุยตระเตรียมนะคะสู่การเปิดเมืองกรุงเทพแซนด์บ็อกซ์โดยมีการหารือทั้งหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนร่วมกับสมาคมผู้ประกอบการภาคเอกชนต่างๆรวมทั้งห้างสรรพสินค้าร้านอาหารขนส่งสาธารณะอย่างนี้เป็นต้น ทุกท่านจะเห็นเลยนะคะว่าการเตรียมการไม่ได้เป็นเรื่องง่ายๆนะคะเพราะว่าการที่จะเปิดบ้านเปิดเมืองกันตอนนี้เนี่ยสิ่งสำคัญคือพี่น้องประชาชนจะต้องปลอดภัยหาก พบการติดเชื้อพบการระบาดเป็นกลุ่มก้อนถ้าเรามีศักยภาพในการรองรับได้อันนี้การเปิดเศรษฐกิจการขับเคลื่อนการค้าต่างๆก็สามารถทำได้อย่างมั่นใจนะคะในวันพุธที่จะถึงนี้ค่ะกทมจะมี video conference นะคะเป็นการประชุมทางไกลร่วมกับทีมภูเก็ตซึ่งถือได้ว่าเป็นต้นแบบนะคะที่นำร่องไปก่อนแล้วคือภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์แล้วก็ในวันนี้นะคะก็จะ ในทางภูเก็ตก็มีการรายงานด้วยค่ะโดยในที่ประชุมนะคะมีท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตก็ได้รายงานค่ะว่าภูเก็ตเองก็ มีการติดตาม รายงานผู้ติดเชื้ออย่างต่อเนื่องนะคะตอนนี้ท่านนับตั้งแต่เปิด โครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์มาตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมจนตัวเลขถึงสิบสี่กันยายนเนี่ยนะคะมีนักท่องเที่ยวเข้าโครงการนี้แล้ว สามหมื่นสองพันห้า ราย มีการตรวจทุกรายนะคะในการที่จะประเมินการติดเชื้อพบเชื้อทั้งสิ้นเก้าสิบเอ็ดรายถ้าเทียบกับ สามหมื่น กว่าเนี่ยนะคะก็คิดเป็น ศูนย์จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้สิ่งที่สำคัญนะคะทางท่านผอ.โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตก็รายงานความพร้อมค่ะว่า ภูเก็ตใช้วิธีการคือเปิดคลินิกอุ่นใจหลักการคล้ายๆนิมิบุตรของกทมนั่นเองนะคะที่เพิ่งเปิดมาแล้วก็ดำเนินการก็ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนอย่างดีเป็นการให้บริการเพียงจุดเดียวเบ็ดเสร็จนะคะเรียกว่า one stop service คือพี่น้องประชาชนภูเก็ตที่อาจจะมีอาการไข้มีการทางเดินหายใจหรือมีประวัติเสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำสัมผัสผู้ใกล้ชิดเนี่ยนะคะก็จะสามารถที่จะโทรศัพท์หมายเลขเดียวนะคะยี่สิบคู่สายไปที่ ศูนย์ เจ็ด หก สอง ห้าสี่สองศูนย์ศูนย์ ที่ขึ้นเนี่ยนะคะแล้วก็ติดต่อเข้าไปที่คลินิกอุ่นใจก็จะได้รับการคัดกรองโดยทีมพยาบาลนะคะถ้ามีความเสี่ยงก็จะได้รับการประเมินโดยแพทย์ค่ะหากมีความจำเป็นก็จะเอ็กซเรย์กันตรงนั้นเลยนะคะและถ้าพบว่ามีการติดเชื้อก็จะได้รับการจัดสรรยาจัดเข้าสู่กระบวนการรักษาแยกตามอาการค่ะไม่ว่าจะเป็นการแยกกักตัวที่บ้าน Home Isolation หรือจะแยกกักตัวที่ คลินิกชุมชนนะคะเป็น ซี ไอ หรือ Hotel Isolation หรือโรงโรงพยาบาลสนามโรงพยาบาลหลักตรงนี้ภูเก็ตมีความพร้อมทุกๆพื้นที่ที่จะมีการประเมินตนเองเพื่อที่จะเข้าสู่พื้นที่นำร่องเปิดการท่องเที่ยวก็คงจะต้องเรียนรู้จากภูเก็ตด้วยนะคะแล้วก็ สิ่งที่สาธารณสุขเน้นย้ำอะค่ะว่าภูเก็ตมีพื้นที่เป็นเกาะเพราะฉะนั้นเนี่ยการบริหารจัดการส่วนหนึ่งก็จะทำได้ โดยสะดวกนะคะเพราะฉะนั้นพื้นที่หลายๆที่เนี่ยจะต้องคำนึงถึงปัจจัยต่างๆเหล่านี้ด้วยค่ะ อย่างเช่นกรณีของกทมเนี่ยนะคะวันที่พุธที่จะถึงเนี่ยนะคะก็จะมีการพูดคุยกันแล้วก็จะเรียนรู้ร่วมกันกับภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์สิ่งที่สาธารณสุขจะต้องพิจารณาก็คือพื้นที่ต้องมีความพร้อมมีมาตรการสาธารณสุขในการควบคุมโรคที่พร้อมและแผนการรองรับหากพบมีผู้ติดเชื้อมีการดูแลอย่างไรและก็หากจำเป็นจะต้องมีแผนที่จะยุติโครงการจะต้องทำเป็นลำดับขั้นตอนอย่างไรตรงนี้คงเป็นรายละเอียดในส่วนของพื้นที่อื่นๆนะคะอย่างเช่น เชียงใหม่เนี่ยค่ะในตอนนี้เนี่ยประชาชนที่จะครบวัคซีนสองเข็มเนี่ยนะคะก็ในราวๆสัปดาห์ที่สี่สิบเก้าของปีคร่าวๆก็คือพฤศจิกายนเชียงใหม่ก็จะมีประชากรได้รับวัคซีนครบสองเข็มเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ถ้าดูติดตามเนี่ยค่ะ กระทรวงสาธารณสุขก็รายงานว่าเชียงใหม่ก็มีอัตราผู้ติดเชื้อผู้เสียชีวิตที่ลดลงอย่างต่อเนื่องการบริหารจัดการในกรณีที่พบคลัสเตอร์พบการติดเชื้อระบาดเป็นกลุ่มก้อนเชียงใหม่ก็ทำได้ดีเพราะฉะนั้นการจะพิจารณาเป็นพื้นที่นำร่องท่องเที่ยวก็น่าจะเป็นไปได้นะคะในส่วนของชลบุรีเองค่ะในที่ประชุมกรมควบคุมโรคก็ติดตามอยู่นะคะว่า แม้ว่าชลบุรีจะยังมีรายงานผู้ติดเชื้อทั้งจังหวัดยังค่อนข้างสูงแต่หากพิจารณาเป็นอำเภอค่ะอย่างเช่นศรีราชาบ้านบึงสัตหีบอันนี้เนี่ยแต่ละอำเภอจะมีอัตราการติดเชื้อที่แตกต่างกันดังนั้นการจะพิจารณาเป็นพื้นที่นำร่องท่องเที่ยวหรือว่าเปิดกิจการตามเศรษฐกิจของพื้นที่นั้นๆเนี่ย ถามว่าถ้าจะทำให้ได้นะคะก็อาจจะเลือกเป็นบางอำเภอก็ได้หรือหากบางจังหวัด ทั้งอำเภอยังไม่พร้อมจะเลือกเป็นพื้นที่ที่ย่อยลงมาเป็นระดับตำบลก็ได้นะคะที่จะสามารถที่จะพัฒนาให้เป็น พื้นที่นำร่องสำหรับการเปิดบ้านเปิดเมืองตามวิถีใหม่ โควิด Free Setting เนี่ยนะคะซึ่ง บางอำเภอยกตัวอย่างถ้าชลบุรีพัทยาก็จะเป็นอำเภอบางละมุงอย่างนี้เป็นต้นพื้นที่ที่จะพัฒนาให้เป็น COVID free setting เกณฑ์ของสาธารณสุขนะคะก็คือจะต้องระดมการฉีดวัคซีนของอำเภอนั้นๆหรือตำบลนั้นๆให้ครบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การจะเปิดกิจการนั้นพนักงานที่เปิดร้านนะคะก็จะต้องได้รับการฉีดวัคซีนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะโดยหลักๆเป้าหมายทั่วประเทศเนี่ยนะคะตุลาคมก็จะเป็นการระดมการฉีดวัคซีนกันทั่วประเทศตอนนี้เราจะเห็นการฉีดอัตราเกิน แปดแสน ต่อวันนะคะในทุกๆจังหวัดจะมีอย่างน้อยหนึ่งอำเภอค่ะที่ประชากรจะได้รับวัคซีนเข็มหนึ่งครอบคลุม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็หากอำเภอใดหรือตำบลใดได้รับการคัดเลือกเป็น COVID free setting หรือเป็นพื้นที่นำร่องปลอดโควิด จะต้องมีการฉีดวัคซีนให้ครอบคลุม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะตรงนี้เนี่ยบางจังหวัดก็จะมีบริบทที่ต่างกันค่ะบางที่เป็นเรื่องของการท่องเที่ยวบางที่เป็นนิคมอุตสาหกรรมหรือบางจังหวัดจะเป็นตลาดค้าส่งขนาดใหญ่ตรงนี้เนี่ยทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางภาครัฐภาคเอกชนสามารถที่จะพิจารณาจัดสรรได้ตามความเหมาะสมตามบริบทของพื้นที่ค่ะในส่วนของการเป็นไปได้เนี่ยนะคะหลายคนบอกว่า มาตรการของสาธารณสุขที่มีความเข้มงวดการฉีดวัคซีนให้ครบการต้องตรวจหาเชื้อ เอ ที เค อาจจะทำได้ยากวันนี้อยากจะให้เห็นตัวอย่างของคนที่ทำได้ค่ะคือใครพร้อมทำได้ก่อนทำได้เลยนะคะวันนี้เป็นตัวอย่างของ ดาราผู้มีชื่อเสียงนะคะคุณเจี๊ยบเชิญยิ้มซึ่งในวิกฤตโควิดค่ะก็ได้เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะตามมาตรการสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดทีเดียวน่าชื่นชมนะคะแล้วก็ร้านก็เป็นลักษณะเปิดอย่าง ถ่ายเทอากาศสะดวกมีริมน้ำด้วยนะคะแล้วสิ่งสำคัญค่ะก็คือคุณเจี๊ยบเองก็ประกาศเลยว่าพนักงานในร้านเนี่ยฉีดวัคซีนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีผลตรวจ หาเชื้อโควิด เอ ที เค อย่างต่อเนื่องต้องเน้นย้ำนะคะว่าการที่ สถานประกอบการซื้อชุดตรวจ เอ ที เค ตรวจให้กับพนักงานเนี่ยค่ะท่านสามารถที่จะไปลดหย่อนภาษีได้ หนึ่งจุดห้า เท่าแม้ว่าพนักงานจะเป็นพนักงานแรงงานต่างชาติเป็นแรงงานต่างด้าวในแคมป์ก่อสร้างก็ตามหลักการเดียวกันนะคะสามารถลดหย่อนภาษีได้ หนึ่งจุดห้า เท่า ส่วนของร้านของคุณเจี๊ยบเนี่ยนะคะบอกว่านอกจากการที่จัดสภาพแวดล้อมที่เคร่งครัดเนี่ยค่ะมีการจัดโซนด้วยค่ะก็คือหากลูกค้าที่ฉีดวัคซีนครบสองเข็มก็สามารถที่จะเลือกที่นั่งอิสระหากฉีดวัคซีนหนึ่งเข็มก็จะอยู่ในพื้นที่ที่มีจัดไว้ให้และหากยังไม่ได้ฉีดวัคซีนก็สามารถไปอุดหนุนได้ค่ะแต่ขอให้เป็นการซื้อกลับบ้านสิ่งที่สำคัญนะคะที่สาธารณสุขเองก็กังวลนะคะตอนที่ออกมาตรการนี้ว่าประชาชนจะเข้าใจไหมจะเป็นความลำบากไหมที่ต้องแสดง การฉีดวัคซีนปรากฏว่าคุณเจี๊ยบก็ ให้ข้อมูลนะคะว่า ลูกค้าก็ร่วมมือเป็นอย่างดีมาถึงก็โชว์บัตรซึ่งทำเองนะคะทำบัตรมาเลยว่าตอนนี้ได้ฉีดวัคซีนครบแล้วหนึ่งเข็มสองเข็มก็ ถือได้ว่าน่าชื่นใจนะคะที่ได้เห็นภาพสถานประกอบการที่พยายามที่จะนำมาตรการที่สาธารณสุขนำเสนอเอาไปปรับใช้แล้วก็มีการรายงานให้สาธารณสุขได้รับทราบว่า ข้อติดขัดมีไหมเป็นอย่างไรก็ช่วยกันพัฒนาต่อไปขอบคุณไทย พี บี เอส ด้วยนะคะที่เป็นผู้นำเสนอเรื่องราวดีๆแบบนี้ค่ะเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยมาตรการที่ออกมาเนี่ยจะได้ผลหรือไม่จะต้องปรับให้สมบูรณ์อย่างไรสุดท้ายก็จะต้องได้รับความร่วมมือจากผู้ประกอบการและรวมถึงประชาชนผู้ใช้บริการนะคะหากมีปัญหามีความติดขัดก็ทางราชการก็จะปรับให้มันเกิดเป็นวิถีใหม่ที่เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันได้แน่นอนนะคะในส่วนของวันนี้นะคะก็อยากจะฝากไว้แล้วก็ ขอย้ำไปที่สื่อมวลชนอื่นๆด้วยที่อาจจะไม่ได้เอ่ยถึงในกรณีนี้นะคะหลายๆสื่อทีเดียวค่ะที่ช่วยกันนำเสนอเรื่องราวความสำเร็จของผู้ประกอบการความร่วมมือในการที่จะฝ่าวิกฤตโควิดไปด้วยกันหรือแม้แต่พี่น้องประชาชนตอนนี้ที่มารวมตัวกันช่วยดูแลผู้ป่วยบ้างช่วยร้านอาหารช่วยภาคธุรกิจสาธารณสุขจะมีการนำเสนอมาตรการต่างๆเพื่อเสนอเข้าสบคชุดใหญ่ในวันจันทร์นี้นะคะแล้วก็สิ่งที่อยากจะเน้นย้ำก็คือทุกๆผู้ประกอบการจะไม่ถูกหลงลืมค่ะมีการพูดคุยในที่ประชุมนะคะไม่ว่าจะเป็นโรงภาพยนตร์หรือแม้แต่สถานบันเทิงต่างๆตอนนี้เนี่ยเพียงแต่ว่าขอให้การค่อยๆเปิดเป็นไปอย่างมั่นคงและปลอดภัยค่อยเป็นค่อยไปใครพร้อมเปิดก่อนถ้ายังไม่พร้อมยังไม่ต้องรีบหากอำเภอไหนพร้อมแล้วทำได้แต่ทำหลายๆอำเภอถ้ายังไม่พร้อมก็รอก่อนอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็ถ้าทุกๆท่านให้ความร่วมมือค่อยเป็นค่อยไปอย่างนี้เนี่ยในระยะยาวเราก็จะผ่านวิกฤตนี้ไปได้แน่นอนค่ะวันนี้คงฝากไว้เท่านี้นะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณนะครับท่านผู้ช่วยโฆษกสบคนะครับแพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์นะครับก็มีหลากหลายคำถามที่ฝากมาซึ่งท่านผู้ช่วยโฆษกก็ได้นำเรียนในรายละเอียดไปหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปิดพื้นที่นำร่องนะจะพิจารณาจากหลักเกณฑ์สำคัญสำคัญไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจำนวนผู้ติดเชื้อความคืบหน้าตัวเลขการรับวัคซีนศักยภาพความพร้อมเรื่องของเตียงเรื่องของระบบสาธารณสุขนะรวมถึงเรื่องของ exit plan กรณีที่เกิดเหตุขึ้นมามีแนวทางในการจะรับมือวิถีในการปฏิบัติอย่างไรนะฮะทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องของการแถลงข่าวจากสบคประจำวันนี้นะครับวันนี้จะไม่มีการแถลงข่าวในภาคภาษาอังกฤษนะครับสามารถติดตามข้อมูลจากทางกระทรวงการต่างประเทศได้จะมีการเผยแพร่ไม่ว่าจะเป็นผ่านทางเพจของกระทรวงการต่างประเทศหรือว่าวิทยุเครือข่ายของกรมประชาสัมพันธ์ในภาคภาษาอังกฤษ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปด นะครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวช่วงหน้า เรามาพูดคุยกันหน่อยนะครับหลายคนเนี่ยโฟกัสเรื่องของการเตรียมพร้อมสำหรับการเปิดประเทศโดยเฉพาะในพื้นที่ของกรุงเทพหากมีการรับนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่กรุงเทพบุคลากรทางการแพทย์เองคุณหมอเองเขามองเรื่องนี้อย่างไรมีความพร้อมหรือไม่กังวลหรือไม่ว่าเมื่อมีการเปิดมีการผ่อนคลายแล้วตัวเลขการระบาดจะกลับมาสู่อีกครั้งเดี๋ยวช่วงหน้ามาพูดคุยกันช่วงนี้พักกันครู่เดียว